อ่ะสวัสดีครับโอ้โหเป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีครับ
สบายดีสีสีหน้าท่าตาดูสดชื่นได้นอนไหมครับ
นอนครับแต่ว่าก็นอนน้อยหน่อย
ได้นอนเนอะ เนี่ยพี่ดิเดินมาพี่ดิวเห็นนะเนี่ยทำไมไม่ถอดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะถามสาเหตุทำไมไม่ถอดออก
ก็ผมคิดว่าตั้งแต่วันที่พี่พี่ผูกให้ก็คือผมตั้งใจว่า อยากจะผูกไว้จนกว่าจะแต่งอีกรอบนึงอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้
เช่นตอนแบบว่าตอนที่ว่าพร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเพื่อที่ว่าจะซ่อม ในสิ่งที่มันเคยเราเคยทำผิดพลาดไปครับ
ครับ
ในวันที่เราพร้อมแล้วอะไรเงี้ยครับ
วันนี้มาอะไรวันนี้มาอะไร
วันนี้มาหาพี่ดิวครับ
<laughs> วันนี้จะมาทำอะไรครับ
มา ขายของให้พี่ดิวครับ
<laughs> จริงเหรอ
จริงครับ
เขาไม่ให้พี่ดิวปักตะกร้าไง แต่วันนี้
แต่วันนี้ผมอยากจะมาช่วยพี่ดิวขายของครับ
โอ้โห คือพู่กันน่ะบอกว่าพี่ดิวอะอะไรนะอยากให้พู่กันพูดดีกว่าอะพู่กันพูดดีกว่า
วันนี้ผมพี่ดิวก็ช่วยผมมากๆแล้วครับแต่วันนี้ผมอยากจะมาช่วยพี่ดิวบ้างครับอยากจะมาขายของให้พี่ดิว
<laughs> อยากให้พี่ดิวมีตังค์เพิ่ม
ใช่อยากให้พี่ดิวมีเงินเพิ่มครับ
<laughs> น่ารักอ่ะทุกคน ตอนนี้จะหนึ่งล้านใจแล้วนะครับจะหนึ่งล้านใจแล้วนะเดี๋ยววันนี้น้องพู่กันอ่ะจะมาขายของนะครับน้องพู่กันจะมาขายของน้องน้องบอกว่าพี่ดิวให้มาเยอะแล้วอยากมาขายของช่วยพี่ดิว <laughs> โอ้โหกินข้าวมาแล้วหรือยัง
กินมาแล้วครับ
กินข้าวมาแล้ว
ครับ
ทุกคนเชื่อไหมว่าตั้งแต่ที่เจอน้องวันแรกอ่ะ จนถึงวันนี้นะ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการหลายๆกระแสแต่วันนี้พี่ดิวอยากให้น้องแบบ fulfill อยากให้น้องมีความสุขมาหาพี่ดิวอยากอยากให้มีความสุข อยากให้มีความสุขมากๆสองหมื่นคนนะครับตอนนี้จะหนึ่งล้านใจแล้วตอนนี้จะหนึ่งล้านใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปขายของกันดีกว่า เพราะว่าวันนี้ พี่บอกเลยนะต้องรีบกดตะกร้าใช่ไหมเพราะว่าของพี่ไม่มี
ใช่ครับเพราะว่าของพี่ดิวมีน้อยครับ ต้องรีบๆกดนะครับ
แต่วันนี้เราจะดูดูว่าน้องน้องพู่กันเนี่ยจะขายของให้พี่ดิวอ่ะได้สักเท่าไหร่แล้วพู่กันบอกว่าเนี่ยอันนี้พูดตรงนะแฟนคลับพู่กันบอกว่าถ้าขายของได้วันนี้พู่กันจะให้ตังค์พี่ดิวหมดเลยพู่กันพู่กันบอกว่าพู่กันไม่เอา
ใช่ครับ
ทำไมคิดแบบนี้ล่ะลูก
ผมรับมาเยอะแล้วครับ ก็
<laughs> พู่กันบอกว่าถ้าวันนี้คนกดตะกร้าคือให้พี่ดิวหมดเลยคือแบบพู่กันไม่เอาอ่ะ โอ้โหหัวใจพระมากเลยอ่ะวันนี้ น่ารักมาก
สองหมื่นสี่พันคนค่ะ
สองหมื่นสี่พันสองหมื่นห้าแล้วแล้วของมีแค่ห้าพันนะ ของมีแค่ห้าพันสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปยืนขายกัน พร้อมหรือยัง
อยาก
อ่าอยากอยากจะบอก
ที่ผมอยากจะบอกความในใจ
อ่าอยากจะบอกความในใจอยากอยากบอกอะไรกับสังคมหนูบอกได้นะอ่ะ
อึดอัดแบบมัน
อ่า
แต่วันนี้ผมตั้งใจอยากจะมาบอกพี่
ครับบอกได้เลย
ไม่ดราม่านะครับ
อ่า
ผมอยากจะขอโทษพี่ก่อนเลยครับ ผมต้องขอโทษพี่จริง
ขอโทษเรื่องอะไรครับ ขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษนะพี่
ขอโทษเรื่องอะไรหนูไม่ได้มีความผิดหนูไม่ได้ผิด
คือ คือเพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสว่าผมเป็นคนเนรคุณ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยลืมพี่เลยนะครับ
ครับ
ก็คือผมเพราะว่าพี่เองก็เป็นคนภูมิคุณให้กับผม เป็นคนที่ปลดหนี้ให้แม่ปอ แม่ปอเขาไม่ต้องเครียดอีก
อืม
ปอเขาก็สบายใจขึ้น
พี่อ่ะไม่ได้คิดอะไรเลยน้องอ่ะเขาเนี่ยน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
ทุกคนน้องไม่ได้มีความผิดเลยน้องกราบพี่ดิวอีกแล้วน้องไหว้พี่ดิวอีกแล้วว่า เนี่ยไม่ไม่เคยร้องไห้แล้วเนี่ย หนูทำดีสุดแล้ว แล้วไม่ว่าหนูจะไปเจออะไรหนูเจอคนมากมายหนูเจออะไรอ่ะวันแรกอ่ะพี่สอนหนูเสมอแล้วทุกคนเชื่อไหมว่าน้องยังไม่ได้เซ็นสัญญานะ คือน้องอ่ะบอกว่าไม่เซ็นเพราะเชื่อคำพูดพี่เหรอ วันนั้นอ่ะที่แบบมีมีใครมายื่นข้อเสนอหนูก็ยังไม่เซ็นใช่ไหม
ยังยังไม่ได้เซ็นกับใครเลยครับ
ยังไม่ได้เซ็น อ่ะอ่ะก่อนก่อนก่อน
มันมัน มันอึดอัดครับ
มันอึดอัดหรอ อยากอยากบอกกับอยากขอโทษพี่ดิว
ใช่ครับอยากขอโทษพี่ดิวก็คือ
หนูไม่ได้เนรคุณคนเลย
ใช่ผมไม่ได้ลืมพี่อะ ก็คือตลอดเลยแต่ผมผมไม่รู้จะพูดยังไง
แต่ข่าวมันเยอะ
ไม่รู้จะถ้าพูดไปเขาก็หาว่าแกตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่คือผมไม่ได้เจตนาอย่างนั้นครับ
พี่พี่พี่คิดว่าพี่มองคนไม่ผิดหรอก ทุกคนคือแบบให้กำลังใจน้องด้วยนะครับอันนี้น้องดิวบอกเลยขนาดฝ้ายอ่ะ ขนาดเชือกเชือกที่น้องผูกอ่ะจริงๆน้องจะถอดออกตั้งแต่วันแรกก็ได้แต่น้องแบบน้องไม่ถอดแล้วก็วันเนี้ยคือน้องอ่ะ น้องยังไม่ได้เซ็นสัญญา กับใคร ก็ดีใจนะตอนแรกก็กะว่าจะมาถามหน้าไลฟ์แต่ก็อีกใจหนึ่งก็กลัวแบบว่าน้องอึดอัดในการที่จะพูดก็เลยลองถามหลังไลฟ์ว่าสรุปหนูได้เซ็นสัญญากับใครไหม คือสรุปก็ยังไม่ได้เซ็นถามว่ามันก็มีมาแหละแต่ว่า ก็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 ดีใจนะที่อย่างน้อยๆน้องแบบว่าน้องเชื่อคำคำพูดเราตั้งแต่วันแรกว่ารับเงินเสร็จงานแล้วก็กลับบ้านนะลูกเหมือนมากินข้าวแล้วก็กลับบ้าน วันนี้น้องก็จะมาด้วยเหรอ
น้องผมนะครับ
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาครับ
พี่อินมันมีคลิปเสียงของดิวคุยกับคุณพ่ออยู่นะอยู่ในเครื่อง เครื่องหนึ่งคือพี่ติดต่อไปหาพ่อบอยแล้วพี่ได้คุยกับพ่อบอยแล้วพี่ก็บอกว่าวันไหนที่พ่อบอยสะดวกพ่อบอยค่อยมาก็ได้ถ้าวันนี้พ่อบอยยังไม่พร้อมไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยๆพี่ก็ได้คุยกับพ่อบอยแล้วพี่ก็ยื่นข้อเสนอไปแล้ว
ครับ
แต่พ่อบอยอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เนาะเขาก็ไม่อยากลัดคิว ลัดคิวใครใครติดต่อเข้าไปก่อนเขาก็ให้ให้สิทธิ์คนนั้นพี่ดิวก็อย่างน้อยๆเขาพร้อมวันไหนพี่ก็รอเสมออยู่แล้วพ่อบอยเขาก็ขอโอกาสพิสูจน์ตัวตน แต่หนูอะทุกวันนี้ หนูก็เก็บเงินเองไหม
เก็บเงินเองครับ
เก็บเงินเองเก็บเงินเองต่างคนต่างเก็บเงิน
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เงินเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเงินเงินเยอะขึ้นนิสัยรู้สึกยังไงเป็น
ผมก็เป็น พู่กันคนเดิมนะครับ
เออ
อาจารย์ก็บอกผมก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ย
พู่กันไม่เปลี่ยนนะเอาตรงๆนะคือแบบสายตาท่าทางก็ตั้งแต่วันแรกนะทุกคนเพราะว่าพี่ดิวบอกว่าเงินส่วนเงิน ส่วนใจอ่ะมันไม่สามารถจะมาเปลี่ยนเราได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็ไม่เคยลืมพ่อด้วย ก็แบบ
<laughs>
คุยกับพ่อตลอดอย่างเงี้ย
นั่งนั่งนั่งก่อนอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนคุกเข่านานแล้ว
บางทีเขาก็บอกผมลืมพ่อบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ผม ไม่เคยลืมเลยครับ
ทำไมถึงไม่ลืมพี่ดิว
เพราะว่าพ่อผมก็เลี้ยงผมมาตอนเด็กๆครับเขาก็สอนผม ห้ามทำร้ายผู้หญิงนะ
อืม
สอนว่าห้ามสักเพราะว่าอนาคตอ่ะ เราจะเข้าราชการไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้นับถือผู้หญิงเป็นเพศแม่ เราก็ห้ามไปทำอะไรเขาเลยอะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้วหนูรู้รู้ข่าวไหมว่าพี่จะใช้หนี้กยศให้
รู้ครับแต่ก็เกรงใจก็
รู้ไหม นู่นแหละวันอีกกี่ปีอีกปีกี่ปีจบ
ไม่ อีกปีครึ่งครับ
ปีครึ่งวันรับปริญญาอย่าลืมพี่
ครับผมผมไม่ลืมครับ
ต้องโทรมานะ
ทำได้ครับ
ไม่ต้องเกรงใจต้องโทรมาบอกว่าพี่ดิวผมรับปริญญานะ พี่ก็จะไปหา เก่งที่สุดแล้วแต่ว่าพี่ก็อยากให้หนูผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ได้ ไม่ว่าหนูจะไปเจออะไรก็ตามแต่แต่พี่ก็อยากให้หนูประสบความสำเร็จแล้วก็อยากให้เป็นคนที่เติบโตเป็นคนที่น่ารักของพี่ๆแฟนคลับที่ติดตามหนูเสมอ ยิ้มหล่อๆหน่อยวันนี้ถ้าถ้าร้องไห้แล้วอ่ะ ถ้าวันนี้ขายของอ่ะต้องแบบต้องทำให้
ได้ครับ
แฟนคลับรู้นะว่าหนูทำได้
ได้ครับ
โอเคไหม <laughs> ผมผมตั้งใจมาเหรอ
อันนี้ผมผมตั้งใจมาเต็มที่เลยครับ ถึงว่าจะพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยครับ
อ่า พูดไม่เก่งอ่ะ
แต่แต่ก็แต่ก็ตั้งใจมาเต็มร้อย
เอาเป็น feel แบบว่าวันนี้พี่ชวนเตะบอล โอเคปะเดี๋ยวเราจะ
ได้
move ไปตรงนั้นอ่ะทุกคนปะ
ครับ
น้องน่ารักมาก